เวฟ
ฮะ
มานี่หน่อย
ทำไมอ่ะ
เรามาถ่ายคลิปวิดีโอลง TikTok เรากันดีกว่า มันไม่ได้อัพนานแล้วช่องคลิปของเราอะ
ได้
คิดเรื่องอะไรดีอ่ะ งั้นเรามาเปิดถุงกระเป๋ากันดีกว่า
พร้อมยัง พร้อมยังหนึ่งสอง
ค่ะวันนี้เราจะมา What in my bag กันนะคะ มาดูของในกระเป๋ากันดีกว่า เริ่มที่อย่างแรกเลย อ่ะ หวี นี่ อันนี้หวีของเวทบัตหวีขนแปรงนุ่มมาก เดี๋ยวจะลองให้ดู เป็น AirPods เคสของ Caseify ด้วย
โจรโจรโจร
เฮ้ยเนยโทรแจ้งตำรวจแล้ว
ทำไมไม่รับสักทีเนี่ย
รับยัง รับยัง
เดี๋ยวลองเข้ามาอีกทีนึง ไม่มีใครรับเลยเนี่ย
รับยังติดแล้ว
ฮัลโหลค่ะ คุณตำรวจ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ นี่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ
ครับผม
มีโจรหนึ่งคนค่ะ
รูปพรรณสัณฐานเป็นไงครับ
ตัวสูงค่ะ รีบมาเลยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวรีบไปครับผม ไป
ขอบคุณค่ะ
หยุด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 เฮ้ยหยุด แล้ว คนนี้ใช่ไหมครับเนี่ยคนเนี้ย
นี่แหละโจรตัวจริง
นี่นะคุณ
ผมไม่ได้ท
จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
ผมมีหลักฐาน
ำ
คุณ
ครับ
อะไรคุณอย่า
ตำรวจจับ
ผมมีหลักฐาน
มาใส่ร้าย
มาเลย
ครับ
ผมผมไม่ได้ท
ค่ะ
คุณตำรวจผมมีหลักฐานในโทรศัพ
ผมขอเชิญคุณไปให้ปากคำ
ำ
ท์
ที่โรงพักนะครับไปครับ
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
ผมมีหลักฐานผมมีหลักฐาน
ไปแล้วครับขอให้
ผมไม่ได้
ไม่ต้องครับ
คุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ทำ โอ้ยมันใส่ร้ายผม
ผมมีหลักฐานครับ
ไม่ได้ทำ
นี่ครับคุณตำรวจเจ้าของคนเนี้ยครับ
ครับนี่ใช่ของน้องไหมครับ
เอาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวเชิญน้องไปให้ปากคำต่อที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เองหมดมาคนเลย
ไม่น่าเลย ไอ้รูปหล่อ
ทำผมเบาๆดิ
น้องขึ้นรถ
ทำผมเบาๆ ไม่ได้เลยแล้วโอ้โหทำผมแรงจังอ่ะนิ่ง เฮ้ยอย่ามาเบาดิ
ไปน้อง
เฮ้ยเบาๆดิ
รถไปน้อง เดี๋ยวพี่ขอเชิญน้องไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ได้ครับนั่งหน้าได้ไหมครับ
นั่งหน้าเลยครับ
หนูต้องไปด้วยไหมคะ
ไปครับเชิญครับ ครับน้องโดนอะไรบ้าง
ก็เนี่ยหนูนั่งเฉยๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็แบบอยู่ๆอ่ะก็มีคนหนึ่งตะโกนว่าโจรหนูก็แบบตกใจใช่ไหมหนูหันไปทีเอ้ากระเป๋าตังค์ก็หายไปแล้วอ่ะอะไรเงี้ย
อันนี้ใช่ของน้องไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ประจักษ์พยาน พยานที่รู้เห็นด้วยตนเอง เป็นผู้ที่รู้เหตุการณ์หรือข้อเท็จจริงมาด้วยตนเอง มิใช่จากการบอกเล่าของผู้อื่น พยานวัตถุ วัตถุหรือสิ่งอื่นใดที่อาจพิสูจน์ความจริงต่อศาลได้ โดยการตรวจดูจากเหตุการณ์ดังกล่าว โจรได้ขโมยกระเป๋าตังของนักศึกษาคนหนึ่ง
น้อง ว่ามา
ค่ะตอนแรกเรากำลังนั่งอัดคลิปจะถ่ายลง YouTube กันอยู่นะคะแล้วอยู่ๆเพื่อนก็ตะโกนว่าโจรโจรโจรผมก็ตกใจค่ะเนี่ยเดี๋ยวต่อไปให้เพื่อนเล่าต่อ
ครับสารวัตรก็คือผมอะถ่ายคลิปให้เพื่อนอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนกำลังรีวิวอะไรในกระเป๋าอะผมก็ถ่ายครับผมสังเกตในกล้องเฮ้ย ไอ้คนนั้นมันทำอะไรเหมือนมันจะหยิบอะไรสักอย่างนะผมก็สังเกต แบบแป๊บหนึ่งอะจนผมมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะหยิบของผมก็มองมองมองพอมันหยิบปุ๊บผมก็เลยตะโกนว่าเฮ้ยโจรโจรนะผมก็เลยวิ่งตามไปเลยครับ
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
พยานหลักฐาน สิ่งใดๆที่แสดงข้อเท็จจริงให้ปรากฏแก่ศาล ได้กล่าวคือ พยานหลักฐานทุกประเภทรวมๆกัน ทั้งพยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุ ตลอดจนบันทึกคำเบิกความ คำให้การชั้นสอบสวน รายงานการตรวจวัตถุ สถานที่ ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ หรือสิ่งใดๆที่นำมาเสนอต่อศาลเพื่อพิสูจน์ความจริง พยานบุคคล ผู้รู้เห็นด้วยประสาทสัมผัสของตน ซึ่งการกระทำความผิดอาญา หรือเหตุการณ์สำคัญๆ เช่น ได้เห็นด้วยตา ได้ฟังด้วยหู ได้ดมด้วยจมูก หรือได้สัมผัสด้วยมือของตนเอง และเพราะฉะนั้นจึงสามารถให้รายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับเหตุการณ์เช่นนี้ว่า อันพยานบุคคลที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาด้วยตนเองนั้นเรียกว่าประจักษ์พยาน ข้อกฎหมายการจับกุม กรณีที่ให้ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาตามมาตรา 80 วรรค 2 ได้แก่ กรณีที่ผู้จับมิได้เห็นหรือพบซึ่งหน้า แต่เป็นกรณีที่ 1 เป็นความผิดที่ระบุไว้ในบัญชีท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และ 2 มีบุคคลถูกไล่จับดังผู้กระทำความผิดโดยมีเสียงร้องเอะอะ 3 เมื่อพบบุคคล กไก่ แทบจะทันทีทันใดหรือหลังจากกระทำผิด ขไข่ ในถิ่นแถวใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนั้น คควาย มีสิ่งของที่ได้มาจากการกระทำผิด งองู มีเครื่องมือ อาวุธ หรือวัตถุประสงค์อย่างอื่นสันนิษฐานได้ว่าใช้ในการกระทำความผิด จอจาน มีร่องรอยหรือพิรุธเห็นประจักษ์ที่เสื้อผ้าหรือเนื้อตัวของผู้นั้น
ไอ้น้อง ถึงเอ็งจะไปลักของของใครได้ แต่เอ็งไม่สามารถลักหัวใจของเขามาเป็นของตัวเองได้หรอกไอ้น้อง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆ เจ็บปานถึกตีนทั้งอุกอังปานผีบ้า คิดว่าเขาสิหำฮอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตา เขาหอดบ่หัวซา เงาหน้าแม้แต่น้อย ยามใดมึงสิส่องสอด เขาหอดบ่แค่จักหน่อย ใส่สมองน้อยๆ คิดเบิ่งคักๆ เขายังหักมึงบ่